ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกัน จากวันนี้และตลอดไป ยังจำทุกเรื่องราวตอนลืมตาแม่ยาม แค่เพียงมีกันอยู่นี้ ฉันก็อุ่นใจ
แชร์แชร์ข่าวดี เรื่องดีดีดีแชร์ข่าวดี ที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่แชร์ข่าวดีเราพร้อมมีข่าวดีให้คุณกลับไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของครอบครัวเดียวกัน Big Family กับเราสองคนค่ะ หมวยอริสรากำธรเจริญ
เอาขอขอบคุณทุกท่านที่มาในงานมงคลสมรสของเรานะครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ รายการครอบครัวเดียวกัน
อันนี้งานมงคลอันนี้งานสมรสคนละงานกันแต่ว่ามาจัดติดกัน
อ๋อ ค่ะ
ข่าวดีแชร์ข่าวดีดูข่าวดีก็ยิ้มได้
ค่ะ ค่ะดูนยาวข่าวดี
ผมนะยาวข่าว ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ที่ไปอำเภอไปแล้วเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วเป็นนายาวข่าวดีไปแล้ว
แหม อ๋อ ต่อไปเจอก็นยาวข่าวดี ค่ะ
ประธานโทษครับด็อกเตอร์ตอนที่จบด็อกเตอร์นี่สำเร็จมาจากไหนครับ
สำเร็จมาจากธรรมศาสตร์ค่ะนยาว
อ๋อเหรอถ้าไม่เจอกันผมก็อยู่ธรรมศาสตร์
อ๋อเหรอคะอ๋อนยาวอยู่คณะไหนคะ
ฮะ อยู่คณะยาววิทยาครับ
<laughs> แหม
ผมก็อยู่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ที่บ้านทำเสื่อขายที่บ้านทำเสื่อกับ
อ๋อ ทำเสือแล้วก็ทำศาสตร์ค่ะ
ทำศาสตร์ด้วยฮะจบทำศาสตร์มาตอนนี้ไม่มีจะทอแล้วเลิกแล้ว
ทำศาสตร์ขายด้วย ค่ะ ค่ะ
ตอนเรียนเนี่ยคุณอยากจะเป็นอะไรมาก
ตอนเด็กๆล่ะคะ ความฝัน
ความฝันของท่านดรท่าน
อยากเป็นครูค่ะนะยาว
เป็นครู ครูที่เคยเห็นครูแบบไม่ใช่เหมือนครูธรรมดาไม่ครูแบบครู ของผมเนี่ย
ยังไงคะ
แกชื่ออาจารย์เปล่ง
ค่ะ
แกสอนวิชาวาดเขียนวันไหนถ้าเราตั้งใจว่าระบายสีไปอย่างสวยงามบ้านเป็นบ้านวัดเป็นวัดพอไปส่งแกปั๊บแกฆ่าก็บอก
อืม ค่ะ อ้าว
แต่ถ้าวันไหนเราโมโหเราโมสีนู่นสีนี่ใส่ไปแกให้8 คะแนน
อืม
อาจารย์เปล่งผมแกจะอยากให้เราเป็นศิลปินอย่าเป็นศิลปะคือไม่จำเป็นต้องเหมือน
หมวยว่า ไม่ต้องเป็นรูปแบบเดียวกัน คือนายาวสร้างสรรค์อะไรมาก็ได้
ได้ขอให้มีความคิดครับครับครับใช่
ใช้จินตนาการ อ๋อค่ะ
ไม่ได้อยากจะให้ไปเอาให้เหมือนไปเรียนแบบเข้ามาไม่ได้ไปถ่ายรูปมาเอาให้นึกอยากจะเปลี่ยนอะไรให้เปลี่ยนเลย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะพาดหัวข่าววันนี้
อืม
คุณครูผู้รังสรรค์พินิจวรรณกรรมซีไรต์
นี่คือข่าวดีของนายาว
ฮะ
ค่ะ เกี่ยวกับครู
ครูคนหนึ่ง
ค่ะ
รู้จักวรรณกรรมซีไรต์ไหมฮะ
วรรณกรรมซีไรต์รู้จักค่ะนายาว
ซีไรต์รู้จักไหมซีไรต์
กวีซีไรต์เหรอคะ
ไม่ใช่ซีไรต์ซีไรต์แปลว่าอะไร
ซีไรต์
sea นี่ก็ทะเลเอ๊ะเป็นด็อกเตอร์ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยข้าวต่อไปเนี่ยเราจะปลูกข้าวในทะเลกัน
ค่ะ แม่ ซีไรต์ข้าวทะเล
ใช่ใช่ใช่ไหม
อ่า
แล้วรู้จักว่ากวีวรรณกรรมซีไรต์ไหมมีใครบ้าง
อ๋อหลายท่านเลยค่ะมีคุณต๊อบดายุน
ปราบดายุน
ค่ะ
สุทธิชัยยุน
ค่ะ
คนที่เขียนหนังสือเก่ง
ค่ะ
แล้วก็มีคุณนิจลุงกิจอนันต์
คุณวินเลียววาริน
แล้วคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีคุณบินหลาสันกาลาคีรี
คุณงามพันธ์เวชชาชีวะ
อ๋อคนนี้เป็นน้องอดีตนายกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
นี่อาจารย์ Naiyana Chitrangsan นะครับท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนเทพลีลา
อืม
แกก็คิดว่าเอ๊ะทำไมจะได้ให้เด็กๆสัมผัสกับกวีซีไรต์แกก็เลยคิดเริ่มวิชาพินิจวรรณกรรมซีไรต์มาเนี่ย10 ปีแล้ว
โอ้10 ปีแล้วเหรอคะนายยาว
ครับมันจะทำประโยชน์ให้กับเด็กๆได้รักการอ่านรักการเขียนแล้วก็รักภาษาไทย
ค่ะ
ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วย
ค่ะนายยาวบอกว่าเด็กจะมีโอกาสเจอกวีซีไรต์ตัวจริงใช่ไหมคะ
จะต้องเจอได้สัมผัสเลยว่าทำอย่างไรมีความคิดเห็นเป็นยังไงถึงได้เป็นกวีซีไรต์และเชิญกวีซีไรต์ไปที่โรงเรียนแล้วก็เอานักเรียนไปพบกวีซีไรต์ที่บ้าน
อืม ค่ะ โอ้โหแบบนี้เด็กจะได้เห็นเลยว่าถ้าเขาอยากจะโตขึ้นมาเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จอย่างกวีซีไรต์เนี่ยเขาต้องทำยังไงได้แรงบันดาลใจ
ครับ
แหมดีจังเลยค่ะคือถ้าเราเป็นนักเรียนธรรมดาหรืออย่างหมวยเนี่ยจะไปพบกวีซีไรต์ยังยากเลยนะ
ยากเขาไม่ค่อยพบหรอกครับต้องตีตั๋วเข้าไป
ค่ะ <laughs> ต้องมาเรียนวิชานี้
ต้องเรียนวิชานี้ครับ
ค่ะ
ที่เดียวในโลกมีวิชาพินิจวรรณกรรมซีไรต์ที่โรงเรียนเทพลีลาโดยครู Naiyana Chitrangsan เขานะ
โอ้ อยากไปเป็นลูกศิษย์ครูนายนาด้วยเลยค่ะมาจริงๆชอบนะคะคือข่าวในแวดวงการศึกษาเนี่ยหมวยว่าการศึกษาไทยเนี่ยไม่ได้สิ้นหวังอย่างที่หลายๆคนบอกถ้าเรามีครูที่มีความตั้งใจอย่างครูนายนาเนี่ยนะคะก็คือเกิดจากความรักของตัวเองชอบอ่านวรรณกรรมซีไรต์แล้วก็พยายามที่จัดกิจกรรมให้เด็กๆได้มีโอกาสสัมผัสกับวรรณกรรมซีไรต์ด้วยฟังนายยาวเล่าข่าวดีในวันนี้แล้วหมวยอยากไปสมัครเป็นลูกศิษย์ของครูนายนาค่ะ
พินิจวรรณกรรมซีไรต์นี่เป็นวิชาเลยนะครับเกิดมา10
ค่ะ
ปีแล้วถ้าจะเรียนต้องไปเรียนไปหาอาจารย์ Naiyana
ค่ะ
จิตรังสรรค์
แหมเราอยากปรบมือดังๆให้ครูนายนานะคะสร้างสรรค์วิชาดีๆที่มีคุณค่าแบบนี้ให้นักเรียนได้มีโอกาสสัมผัสกับวรรณกรรมซีไรต์ จบข่าวดีแล้วมีเพลงดีๆมาให้ฟังไหมคะนายยาว
มีครับวงแชร์เตรียมเพลงดีมาแล้ว หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
อ้าว ไม่เห็นเข้าเลย
ก็ซีไลท์ไงซีไลท์เมื่อกี้ไง
อ๋ออ๋อ
ซี
ข้าวทะเล
ข้าวทะเลโอเค ซีไลท์
ปะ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 ดาปะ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 ดาปะปะ ปะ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  ปะดาปะปะปะ
ว่าด้วยหนังสือ เกิดจากรักอานกวีศิราย คุณครูพาไปคุณครูพาไปท่องแดนกวีศิราย วิชาพินิจวรรณกรรมซีไร พินิจวรรณกรรมซีไร เคยได้ยินไหม
สั่งสอนนักเรียนจินตนา วรรณกรรมคุณค่าคู่ควร ช่วยสร้างบันดาลแรงใจ หลักสูตรที่สอนจากใจ
ที่เดียวเปิดสอนแค่เพียงที่เดียว10 ปีเสริมสร้างสร้างมาคุณครูในนาโรงเรียนเทพลีลา
ปะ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 ดาปะปะ
ซาดาซา
ปะปะปะ
ซาดาซา ซาดาซา
ปะปะปะดาปะปะ
จริงๆ แล้ววันนี้ได้แรงบันดาลใจเยอะเลยนะคะ จากข่าวดีของนายาวจากเพลงของวงแชร์ด้วย
ครับ
และหมวยเชื่อว่าครูนายนาก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอาชีพอื่น ๆ ด้วยนะคะนายาว
ครับ
ในการสร้างสรรค์ทุ่มเททำสิ่งดีๆ ให้กับวิชาชีพของตัวเอง
ถูกต้อง
แหม วันนี้ต้องขอขอบคุณครูนายนานะคะเจ้าของข่าวดีในวันนี้ ขอบคุณนายาวข่าวดี ขอบคุณเพลงดีๆ จากวงแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็นี่คือเรื่องง่าย ๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้กับข่าวดีของนายาวค่ะ และวันนี้
จบข่าว สวัสดีครับ
ที่เดียวเปิดสอนแค่เพียงที่เดียว พินิจวรรณกรรมซีไร คุณครูในนา โรงเรียนเทพลีลา
ปะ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 ดา
ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกัน จากวันนี้และตลอดไป
ยังจำทุกเรื่องราวตาลืมตาแม่ยามหลับตา
แค่เพียงมีกันอยู่อย่างนี้ ฉันก็อุ่นใจ